สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอังอังเกษตรกรบ้านนอกจ้ะ มื้อนี้พากันมาเบิ่งกระเจ้าลงปลาด้วยนี่ บ้านนาม่วงจ้า
โอ้ยกลับแล้วเนาะเขาเจ้าได้ปลาบักหลายเนาะ
บ้านนาม่วง
ก็ละกระสอบพุ่น
อำเภอประจักษ์ศิลปาคม
ลงซอง
หลังโรงเรียนบ้านนาม่วงจ้า
บ่แม่น
จักได้บ่ปลา
มึงก็
พุ่นก็พุ่นยำ
ผมบุญบ่
ยำอยู่พุ่น
แต่ปลามันบ่ใหญ่ดอกมันส่ำเขียนนี่ยังจังปลายังจับเขียน
มึงนี่กระเจ้าสิได้บ่
โอ้ยตุ่มเดียวอยู่หม้องเขาเจ้าลงตุ่มเดียวเฮ็ดเอาตุ่มเดียว แต่ว่าแหนี่มึงบ่ได้เลยสภาพลากขึ้นมาฟัง แบบเวียดนาม
เขาเจ้าได้ปลาหยังล่ะนี่
ที่สุดได้ตัวปลาคอบ่
ฮะในปลาคอแล้วบ่
แต่เก่าปลาคอมันมีแต่ตัวใหญ่นะอยู่ทาง
ปลาคอมึงหยุดบ่ เอายกบันไดก็คือจังโบแบโบเบแท้
เพิ่นลอยปล่อยปลาจังซี่
กลับอยู่
รอเฝ้ากลับก่อนมันว่า
บรรยากาศดีที่ยินปลูกปีนอน รู้เด้อ เว้ยเราไปนำมันเงิน รู้จังเลย รู้จักหมดแหละรู้จักหมด
เนี่ยจ้ะบรรยากาศนี่ละชีวิต
มาใส่ เออมาแต่คนละ
ช่วงเกี่ยวข้าวแล้วเขาเจ้าก็สิมีการลงปลาบ้านนั้นบ้านนี้สลับกันไป
โอ้ย
พวกนักสดำลงปลาก็จะไปเรื่อยๆเด้อจ้ะ
สร้างยากเด้หัวหน้า
เป็นเขาเจ้าก็สิมีแก๊งของเพิ่น
สร้าง ตั้งกู
แก๊งของไผของมันมันก็เขามันจะเป็นคล้ายๆว่ากันมีเพื่อนก็เป็น
วันเที่ยเดียววันนี้กู ตาย
กลุ่
เสียไป
มแชทกลุ่ม
200
LINE จ้ะ แท็ก เอิ้นกันไปเบอร์โทรเอิ้นกันไป
ได้ 200 บาท ก็ได้อยู่ดอกบาท
แต่ลงมีของขายบ่ได้จ้ะนี่เปิดเพลงฟังเบิ่งสิได้บ่
ก็ได้แบ่งปัน ไป เจ้าปลาครับน้ำเด้อ ต้องกลับ
ครับแมว
จ้า
ที่น้องลายอยู่ตัวติ
คือสิหมดแล้วจ้าปลานี่
ก็แล่นลงไป
บ่เห็นเขาเจ้าได้
ตู้ เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวเอาพร้อมกัน
มึงจะเอาปืนกูปะ
โว้ย
เลือกถือปืนเนี่ยไป
อันหนังกระติก ปืนหนังกระติก
<laughs> ต่างเล่นน้ำจ้ะนี่อากาศ
แม่ง
ลูกเจ้าสีดาเด้
เมาแม่งอย่างเดียว ไปเอาไว้กู
เบิ่งน้ำเมียอีกสบาย
โอ้ยลมเย็นลมเย็น มันร้อน เอาคือบ่ได้จักเที่ย ว่าปลาตาย
เป็นหยังลงมาเนี่ยเป็นหยัง
เอาปลามันยังคือตาย
ลงมาลงมาลงมา
หายายปลามันยังคือตาย
ฮะ
ปลายังคือตายหลายเลย
ปล่อยมันปลาเนี่ยมันนอกน้ำบัดนี้น้ำบกบกบัดนี้ฝนเลยมาตกใส่มันเลยนอกปลาตายหลายก็ยังว่าตายเก็บมือแล้วทงปุ๋ยมัน
เด้อ อืม อืม
เจ้าขึ้นมาแล้วทงปุ๋ยให้เจ้าไปเฮ็ดปุ๋ยเฮ็ด
ได้บ่ล่ะ
ได้ไปปล่อยข่อยไปปล่อยตัว
เอา
ไปปลาปล่อยปลามันนั่นบ่มีหัวอาหารบ่มันอยู่สากะตีหาสา
โอ้ มันรู้มันตายอันนั้นก็ตายตินั่น
เอาพอยายแซ่มเอาใส่นี่เด้อโอ้ย
อันนี้เป็นยังเฮ็ดไว้เฮ็ดยังไว้จังซี่นี่
โอ้ยมันบ่ได้ใส่ถุง
ติ โอ้ยอ้ายปลาโดด
บนขาดออกจากถุงเด้คือเต้นออกข้างหลัง
เอาปลาข่อยออกตัวนี่
มันโดดไปเมื่อกี้
ปลาข่อยออกตัวนี่ เอาข่อยว่ามันอันมันโอ้ย
บ่มัดปากไว้เนาะ
นี่มันบ่มัดปาก
โอ้ยปลานอกน้ำหลายเนี่ย มีแต่ซากปลา
ไปเยอะว่ะ ตัวกลางนี่มันบ่ออกไป
โอ้ปลานอกน้ำหลายจ้ะเนาะ
แซ่บเอาของนี้ใส่เด้อ
เอ๊ะ
นี่เอา
มีแต่ปลาจีนบ่
ปลาอีสบ
ตัวผู้จันทร์นี่
นี่จ้ะ อังก็จะตกใจนิดหน่อย เป็นคนขี้ตกใจอยู่ เวลาลงป่ามันก็จะเปิดเพลงจะกลับเราจะทยอยกลับแล้วมันเขาเจ้าได้เขาเจ้าพ่อละติ ป่าก็สิบ่ค่อยมี
ปลางอมันนี่ก็ว่านน่ะลูกเด้อ
คนหนีมืดแล้วจ้าหัวตะมา จ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า มีหยังม่วนๆก็จะเอามาให้เบิ่งอีก มาพาไปเบิ่งอีก ขอบคุณจ้า ผู้ใดกดติดตามก็ขอบคุณมาก สวัสดีจ้า